ข้าวหลามก็มาแล้วนะ นี่นะ ไหน นี่อันนี้สีดำ สีขาวนะ ข้าวหลามขาว
สีขาวนะคะ สวยงามอร่าม
สวยงาม สวยงาม ผักสะเดาก็มา มีอะไรอีก ยอดมะพร้าว แล้วก็น้ำมะนาวสดนี่ อันนี้หมกปลาซิวจ้า ข้าวหลาม สะเดา มา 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 อันนี้หมูยอกับแหนม
กันจอง กันจอง
ผักก้านจองก็มา
ชะพลู
ชะพลู นี่ลูกชิ้น
แดง
ผักบุ้งแดง ว้าวว้าว
โอ้ ผักบุ้งแดงสวยนะ
มา นี่ นี่ งาม
เมื่อไหร่จะเจอข้าวหลาม
แล้วก็มีลิ้นฟ้า ยังแกะไม่หมด กล่องนี้อะไร
กันจอง กันจอง
ผักก้าน